มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการป๋าบอล channel มาอีกแล้วกับแกล้ม วันนี้จะเป็นอะไร ไปชมพร้อมกัน แต่ขอตรวจก่อนนะฮะ ไปครับ ไป ชน หวานนุ่มชุ่มคอ มาชมพร้อมกันเลย ว่ามันคืออะไรนะฮะ ทัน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  สาม สี่ ห้า 11 ไทโล ไปครับ นี่เป็นต้มยำนะฮะ ตอนนี้ ต้มยำปลานิลนะฮะ นี่ หัวปลานิล ใส่ไข่ ใส่ไข่ปลาด้วย มีไข่ปลาด้วย โอ้โห ดูดิ เต็มหม้ออัดยัดเลย เนี่ยฮะ นี่ โอ้ ไข่มาแล้ว นี่ไข่ ไข่ ดู โอ้โห ไป ตักใส่ชามก่อน ทีเด็ดเลย อันนี้เราใส่น้องกันไปด้วยนะครับ หน่อยหนึ่ง <laughs> เพื่อความชุ่มคอนะครับ โอ้โห ดูดิ ดูไข่ดิ โอ้โห เป็นก้อนๆ เลย ไป นี่ หัวปลานิลอยู่นี่ นี่ ซดน้ำมันร้อน อร่อย อร่อย ไปครับ นี่ครับ น้องกันเรา นี่มะกอก ไป วันนี้เมนูปลานะ ไปครับ เก็บก่อนอันนี้ มา นี่ แล้วก็ราดด้วยแจ่วนะฮะ น้ำจิ้มแจ่วของเรา ไปครับ ซดเลย สมัคร อื้อหือ ยอด มาฮะ ปลานิล ไปครับ ราดด้วยแจ่ว เติมด้วยน้ำ ไปลุย อร่อย มาลองชิมไข่ดู ไปเขาบอกไข่อะไรวะปลาอะไรนะปลายี่สกก็ไม่แน่ใจดูฮะ อร่อย แน่นดูความเลยโคตรแน่นเลย แจ่ม ไข่แน่นมาก โคตรร่องคอเลย ปลา อร่อย ไปครับ แล้วหน่อยหนึ่งจวด เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์ติดตามด้วย ป๋าบอล channel